สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 12 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2563 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันเลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการเบลเยียมดิวิชั่น 1 ผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง เควี เมเชเลน เปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอสเทนครับผมคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 12 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2563 แข่งขันกันในเวลา 3:15 น.ตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของ เควี เมเชเลน นะครับเปิดสนาม AFAS Stadion รังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของออสเทนครับผม สถิติการพบกันของทั้งคู่นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 2 เกมโดยทางเจ้าบ้านนั้นชนะ 1 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการเบลเยียมดิวิชั่น 1 เมื่อวันที่ 21 เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2562 นัดนี้นะครับ เควี เมเชเลน เปิดบ้านชนะออสเทนไปด้วยสกอร์ 1-0 สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 7 และแพ้ 9 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการเบลเยียมดิวิชั่น 1 เมื่อวันที่ 31 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับ KAA เกนนะครับเปิดบ้านชนะ เควี เมเชเลน ไปด้วยสกอร์ 1-0 เรามาดูกันในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนนะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 5 และแพ้ 11 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการเบลเยียมดิวิชั่น 1 เมื่อวันที่ 29 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับออสเทนเปิดบ้านเสมอกับอันเดอร์เลทด้วยสกอร์ 2-2 และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่ เควี เมเชเลน ต่อครึ่งลูกเลยทีเดียวหากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับจะเห็นได้ว่าทีมเยือนนั้นค่อนข้างดีกว่าเล็กน้อยแต่เป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างไม่ดีผมขอมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่ตามข้อมูลบนเว็บไซต์นั้นพวกเขาพบกันมา 2 เกมโดยทางเจ้าบ้านนั้นชนะ 1 และแพ้ 1 ถือว่าค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวครับในคู่นี้จากการที่ เควี เมเชเลน ต่อมาครึ่งลูกนั้นผมว่ามากไปผมว่าคู่นี้จะจบที่เสมอขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างออสเทนเต้ครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน 3 ลูกครับในคู่นี้ผมขอเชียร์สกอร์ต่ำครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่2นะครับผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเวสต์แฮม ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดในเกมวันนี้เป็นเกมแรกของการเปิดลีกของพรีเมียร์ลีกครับผมคู่นี้แข่งขันกันในวันที่ 12 เดือนกันยายนปีพ.ศ. 2563 แข่งขันกันในเวลาตี 2ตรงตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของเวสต์แฮม ยูไนเต็ดนะครับเปิดสนามกีฬาโอลิมปิกรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ลครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกมโดยทางเจ้าบ้านนั้นชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 5 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮม ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 2-2 สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะ 7 เสมอ 5 และแพ้ 8 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสรเมื่อวันที่ 5 เดือนกันยายนปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับเวสต์แฮม ยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายให้กับบอร์นมัธไปด้วยสกอร์ 3-5 เลยทีเดียว เรามาดูกันในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับพวกเขาชนะ 7 เสมอ 4 และแพ้ 9 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 3 เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสรเมื่อวันที่ 5 เดือนกันยายนปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับสโต๊กไปด้วยสกอร์ 0-1 และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่เวสต์แฮม ยูไนเต็ดต่อปปหากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าเวสต์แฮม ยูไนเต็ดนั้นค่อนข้างดีกว่าแต่หากมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่จะเห็นได้ว่าฟอร์มนั้นค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวจากข้อมูลบนเว็บไซต์เจ้าบ้านชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกมในวันนี้จากการที่เวสต์แฮม ยูไนเต็ดต่อมาปปนั้นผมเชื่อว่าทำได้ขอเชียร์ไปที่เวสต์แฮม ยูไนเต็ดและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน 3 ลูกนะครับผมว่าในคู่นี้จะเป็นสกอร์ค่อนข้างต่ำขอเชียร์สกอร์ต่ำดีกว่าครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการฟินแลนด์ เวียกคุสลีก้าผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฮาก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของไชน่าโจแอนคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 12 เดือนกันยายนปีพ.ศ. 2563 แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของฮาก้านะครับเปิดสนาม The Factory Feed นะครับรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของไชน่าโจแอน สถิติการพบกันเองของทั้งคู่นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 3 เกม โดยทางเจ้าบ้านนั้นชนะ 1 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวียดุดิก้าเมื่อวันที่ 1 เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับไชน่าโจแอนเปิดบ้านเสมอกับฮาก้าไปด้วยสกอร์1-1 สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาชนะ 5 เสมอ 7 และแพ้ 8 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์เวดูลิก้าเมื่อวันที่ 9 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับ TPS ตูคูนะครับเปิดบ้านพ่ายให้กับฮาก้าไปด้วยสกอร์ 2-3 เรามาดูกันในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ 3 เสมอ 8 และแพ้ 9 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวดูลิก้านะครับเมื่อวันที่ 9 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับไชน่าโจแอนเปิดบ้านอัดอินโตคูรูไปด้วยสกอร์ 3-2 เลยทีเดียว และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่เสมอ หากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าฟอร์มนั้นค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียว ผมจึงขอมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่ จะเห็นได้ว่าเจ้าบ้านอย่างฮาก้านั้นชนะ 1 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย ผมเชื่อได้ว่าวันนี้จากการต่อมาเรทราคาเสมอขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างฮาก้าดีกว่าครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน 3 ลูกนะครับผมขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำดีกว่าครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆ และรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆ นั้นสามารถตามได้สวนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ